สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องว่าทำไมเราคิดว่าเราอยู่นอร์เวย์แล้ว เราไม่รู้สึกว่าเราลำบากเลยนะคะ เราจะเล่าให้ฟังว่าเราอยู่เมืองไทยเนี่ย ครอบครัวพ่อแม่เราเนี่ยทำอาชีพอะไร และเราทำอะไรนะคะ เราถึงได้คิดว่า เอ๊ะ เรามาอยู่นอร์เวย์เนี่ยแสนที่จะสุขสบาย อะไรก็มีให้กินเพียงแต่เราขยันทำงานนะคะ พ่อของเราเนี่ยมีอาชีพขายน้ำ ขายน้ำเนี่ยก็คือหมายถึงว่าทุกคนเคยเห็นรถดูดซ่วมไหม มันจะเป็นถังน้ำใหญ่ๆ แต่มันไม่ใช่รถดูดซ่วม คือพ่อของเราเนี่ยขายน้ำ เมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มีน้ำประปาเข้ามาที่บ้านเพเท่าไหร่ อาชีพขายน้ำจึงเป็นอาชีพที่ดีและรายได้ดี และพ่อเราเนี่ยถึงขนาดให้แม่เราเนี่ยนะคะ ไม่ต้องทำงาน อยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแลบ้านทำกับข้าวนะคะ คนที่ผัวเลี้ยงเนี่ยเราไม่ได้อคตินะ พ่อแม่เราก็ผัวเลี้ยงเหมือนกัน พ่อเรามีลูก4คนมีเมียอีก1คน ให้เมียลาออกจากงานมาเลย เมียไม่ต้องทำและงาน ก็คือให้เมียอยู่ที่บ้าน แล้วแม่เราเมื่อก่อนเนี่ยมีอาชีพผ่าหมึกตากหมึก แถวบ้านเพเนี่ยอาชีพที่ทุกๆคนที่จะเดินทางจากอีสานแล้วมาทำงานในเมืองระยองเนี่ยคืออาชีพผ่าหมึกตากหมึก แม่เราทำอาชีพนั้น พ่อเราเนี่ยคือให้แม่เราลาออกเลยมาทำกับข้าวนะคะ มาดูแลบ้านมาดูแลลูกนะคะ ไม่ต้องมาอยู่เมืองนอกก็มีผัวเลี้ยงได้เพราะพ่อเราก็เลี้ยงแม่เราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อคติกับคนผัวเลี้ยงนะคะ แม่เราเนี่ยก็ได้แค่เงินค่ากับข้าวนะไปวันๆแค่นั้นเอง แล้วก็จะกินจะซื้อจะใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็พ่อเราก็ให้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวแต่ต้องจำเป็น ก็เหมือนลักษณะเหมือนแฟนเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่อยากทำงานก็อยู่บ้านไปให้แค่ข้าวให้แค่ของใช้จำเป็นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่าทำงานคนเดียวก็ต้องช่วยกันประหยัดเนาะพ่อเราขายน้ำก็คือเวลาที่ขายน้ำเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองที่นะคะไปส่งแถวตามโรงแรมหรือไปส่งแถวตามบ้าน พ่อเราก็รับหมด แล้วเมื่อก่อนเนี่ยตามโรงแรมเนี่ยโรงแรมซีวินรีสอร์ทคอนโดอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่แถวแถวไทยหาดแม่ลำพึงอย่างเงี้ยเขาก็จะจ้างพ่อเรา เพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ยบรรทุกใส่รถแล้วก็ไปเก็บเอาไว้ในช่องใต้ดินชั้นใต้ดิน เพื่อที่จะสูบแล้วก็เอาไปให้คนที่เป็นมาพักนะคะมาพักเนี่ยมาได้ใช้แล้วคนที่เช่าคอนโดอยู่เนี่ยก็ได้ใช้น้ำที่พ่อเราไปเอาเนี่ยก็คือมันจะเป็นสระขนาดใหญ่เลยนะคะ อยู่บนภูเขาหรือไม่ก็อยู่แถวตามบ้านเขาจะขุดเป็นสระขนาดใหญ่เลย เพื่อที่จะขายน้ำขายเที่ยวหนึ่งเนี่ยเที่ยวละ20-30 บาทแค่นั้นนะคะ เที่ยวน้ำเนี่ยรถใหญ่ๆเลยเนี่ยเที่ยวหนึ่งเนี่ยแค่30-20 บาท เวลาที่พ่อเราเอาไปขายเนี่ยขายในราคาเที่ยวละ200-300นะคะ เพราะฉะนั้นพ่อเราเนี่ยเขาก็ได้กำไรดีจากตรงนี้ แล้วพ่อเราเนี่ยก็ทำอีกนะคะ ไม่ได้ว่าทำแค่นี้นะคะ ในช่วงระยะเวลาที่เขาว่างหรือว่าไม่ได้ไปส่งคอนโดเขาจะมีระยะเวลาตอนช่วงบ่าย 3 โมงหรือบ่าย 4 โมง เขาจะเข้าไปในตามตรอกตามซอยที่เป็นบ้านเช่าที่เป็นห้องเช่าเล็กๆกับเพื่อนๆนึกออกไหมห้องเช่าแบบธรรมดาห้องเช่าแบบเหมือนห้องแถวอะห้องเขาเรียกบ้านเราเขาเรียกห้องแถวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีโอ่งใส่น้ำพ่อเราก็จะมีสายยางนะคะลากไปห้องนี้ลากไปห้องนี้ลากไปห้องนี้ใส่โอ่งละ10 บาทโอ่งละ20 บาทอะไรอย่างเงี้ยพ่อเราก็จะได้เป็นเงินสดตรงนี้มาตรงนี้พ่อเราก็ได้อีกแล้วตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเราก็ไปลากสายยางช่วยพ่อเรา ไปลากสายยางแล้วก็มันก็จะมีเหมือนเครื่องสตาร์ทอะที่เราจะต้องแบบดึงอะดึง หมายถึงว่าเราจะต้องใช้เครื่องปั่นน้ำออกจากถังน้ำแล้วก็เอาไปใส่ ในตุ่มใช่ไหมมันจะต้องมีเครื่องกระชากอย่างเงี้ยมันเป็นเครื่องยามาฮ่าเพื่อนนึกออกไหมมันกระชากกระชากอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปช่วยพ่อเราทำแล้วก็ลากสายยางนะคะลากสายยางไปตรงนู้นตรงนี้ ตรงบ้านต่างๆก็ตามพ่อไปก็ไปช่วยพ่อทำงานถ้าไปที่โรงแรมก็สบายหน่อยก็คือโรงแรมเขาจะมีถังขนาดใหญ่เราแค่ไปเอาสายที่พ่อเราใช้เนี่ยมันจะมีสาย2 นิ้วกับสาย3 นิ้วที่เป็นท่อเลสลอนใหญ่ๆที่มันเป็นสีฟ้าๆนะพ่อเราก็จะมีไว้ข้างบนถ้าสมมุติว่าเราไปลง ไปขายน้ำให้กับบริษัทใหญ่ๆที่เขามีอ่างขนาดใหญ่เลยเราก็ไม่ต้องใช้สายเล็กเราก็ใช้สายใหญ่นะคะก็เป่ามันลงไปในถังน้ำใหญ่เลยมันจะได้รวดเร็วนะ วันวันหนึ่งเนี่ยพ่อเราเนี่ยเขาก็ น้ำเนี่ย ก็คือทำงานตื่นตั้งแต่ตี 5ทุกวันนะคะแล้วก็กลับบ้าน3 ทุ่มทุกวันพ่อเราเป็นอย่างนั้นทุกวันเลยและบางครั้งวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็ตามพ่อเราไปเพราะว่าเราเนี่ย ไม่เคยอยู่บ้านเฉยๆพ่อเราก็จะเอาเราไปด้วยนะคะบ้านก็ล็อกไว้เราก็เลยได้เห็นว่าพ่อเราทำอะไรบ้างและเราก็ได้เรียนรู้จากพ่อเราว่าทำยังไงต่อมาเราอายุ12เราก็บอกแล้วว่าเราอยากหัดขับรถเราไม่อยากลากสายยางแล้วเราอยากลองหัดขับรถแล้วก็หัดขับรถ นะบรรทุกใหญ่ๆนะคะรถ6 ล้อใหญ่ๆเนี่ยเราก็หัดขับตั้งแต่อายุ12พอเราอายุ15เราขับรถได้พ่อเราก็ปล่อยเรานะคะเราก็ขับรถน้ำเนี่ยแหละขนาดใหญ่ ถ้าพ่อเราเหนื่อยหรือพ่อเราล้าแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าขี้ไม่ให้หมากินว่าพ่อเราเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเราทำงานนี่นะคะตอนสมัยนั้นอ่ะอายุ15เราก็ขับรถน้ำนี่แหละ มันจะเป็นคอนโดนะคะคอนโดเนี่ยมันอยู่ที่หาดแหลมแม่พิมพ์มันจะคอนโดสูงเลยมันมีอยู่คอนโดนึงตอนนั้นเนี่ยก็คือเขาไม่ได้มีน้ำประปา แล้วมันจะมีอ่างใต้ดินขนาดใหญ่เลยเราเอาไปถมเท่าไหร่ก็ได้เพราะคอนโดเนี่ยในช่วงหน้าร้อนมันจะมีแขกมาพักเยอะมากเขาต้องการใช้น้ำ เราก็ขับรถน้ำเนี่ยทั้งวันทั้งคืนนะคะเพื่อที่จะเอาไปถมในนั้นเขาจะมีมิเตอร์เวลาที่เราเอาน้ำไปลงที่คอนโดเนี่ยเราก็เอาไปเสียบกับมิเตอร์นะคะแล้วเราก็จดว่ามิเตอร์มันเท่าไหร่แล้วเราก็จะได้เงินตามมิเตอร์นั้นนะคะเขาวัดน้ำเนี่ยเราได้เงินตามมิเตอร์นะคะช่วยพ่อเราทำงานมาตลอดพ่อเราเขาก็แบ่งตังค์ไว้ให้เรานะคะแล้วตังค์ตรงนั้นเนี่ยแหละเราก็เอาไปเรียนปวช ทีนี้มาฝั่งแม่เราบ้างนะคะ ฝั่งแม่เราเนี่ย เราก็ได้แม่เรามา ก็คือแม่เราชอบผ่าหมึกตากหมึกก็เอาเราไปตั้งแต่เด็กๆ เราก็อาจจะมีช่วยแม่ผ่าหมึกเนี่ยมันจะมีนั่งมันจะเป็นเขียงผ่าใช่ไหม เราก็นั่งหัวเขียงแม่เราเราก็ผ่าช่วยแม่เรานะคะ เราก็ทำแบบเป็นเด็กๆกันนะเราก็ผ่า พอเราทำไปจนโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหม แล้วก็ไปเบื่อไม่อยากไปขายน้ำกับพ่อแล้วก็มาฝั่งแม่บ้างโอ้โหฝั่งแม่นี่นะเหม็นคาวมากหมึกเนี่ยเหม็นคาวทั้งวันนะคะ แล้วแม่เราเนี่ยบางทีเนี่ย หมึกเนี่ยมันจะมีฟอร์มาลีนนะคะถ้าพาไปทั้งวันแม่เราเนี่ยต้องตื่นตีหนึ่ง ตื่นตีหนึ่งกลับบ้าน3 ทุ่มนะคะเป็นอย่างนี้ทุกวันเขาจะผ่าหมึกนะคะหมึกเนี่ยเขาจะเอามาจากทะเลเป็นเรือโอนเป็นเรือใดก็ได้เป็นเรือโอนลากก็ได้แล้วเขาจะใส่เข่งมานะคะ ละเป็นทำกันเป็นตันๆนะคะแม่เราเนี่ยจะต้องใส่ถุงมือหรือไม่ก็ใส่ลูกโป่งเพื่อที่จะไม่ให้ฟอร์มาลีนมันกัดนิ้วถ้าใครไม่ใส่ลูกโป่งหรือไม่ถนัดที่จะใส่ลูกโป่งฟอร์มาลีนมันจะกัดตรงนี้แล้วมือตรงเนี้ย เลือดออกหมดเลยนะคะ เลือดออกทั้งวันตรงนี้จะเลือดออกทั้งวันเลยผ่าหมึกตากหมึกเนี่ย อดนอนหนึ่งแล้วมือเลือดออกสอง จะกินจะนอนบางคนเนี่ยนั่งผ่าหมึกนั่งตากหมึกในสับประงก พอเรานั่งผ่าหมึกไปเรื่อยๆเราโตแล้วใช่ไหมเรารู้จักแล้วว่าอะไรทำอะไรเราตั้งกระมังเป็นของตัวเองนะคะ ทีนี้เราไม่ชอบผ่าหมึกเราบอกแม่หนูไม่อยากผ่าหมึกเลยอะแม่บอกไปไม่ผ่าก็ไปตากหมึกไปตากเนี่ยก็คือเอาหมึกที่แม่เราผ่าเนี่ยไปตากใส่แผงเสร็จแล้วเราต้องแบกแล้วเราก็เอาไปตั้งวางเอาไว้ให้มันตากแดดหรือไม่ก็เอาไปอบนะคะ เราจะได้แผงตอนนั้นนะแผงหนึ่งอะตากหมึกแผงละ3 บาท ถ้าเราได้100แผงเราก็ได้300นะคะ เราก็เป็นคนขี้ไม่ให้หมากินเหมือนกันเราก็ขี้งกนะคะเรามาเนี่ยเรามาทำงานตากหมึกผ่าหมึกเนี่ย เราจะมาเป็นคนแรกเลยเพราะว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของหมึกเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครมาลอกหมึก นะคะใครมาลอกหมึกเขาให้แผงละ1 บาท เรามาแต่ดึกเลยเรามาลอกหมึกนะคะเราก็มานั่งลอกหมึกลอกหมึกลอกหมึกออกจากแผงตัวเล็กตัวใหญ่เขาให้ราคาเท่ากันคือลอกหมึกแผงละ1 บาทลอกแล้วก็เอาไปใส่ตะกร้าไว้คัดไซส์เอาไว้ ลอกเสร็จปุ๊บสมมุติเราได้แล้ว30แผง30แผงเราก็ได้30 บาทแล้วเป็นค่าขนมทีนี้เราก็ไปตากนะคะเราเนี่ยเป็นคนทำอะไรไวตั้งแต่เด็กก็คือตากหมึกเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงเราไม่แพ้ใครนะคะวันหนึ่งเนี่ยเราได้นะคะ60-70แผงก็คูณ3ไปก็เป็นค่าขนมเรานะคะเราชอบไปทำงานเวลาที่เราไม่ได้ไปโรงเรียนหรือโรงเรียนหยุดโรงเรียนปิดเนี่ย เรามาเลยมาทำแล้วเราได้เงินเป็นของตัวเองแล้วเราก็พ่อแม่เราก็ซื้อให้เรากินบ้างแต่เงินนั้นนะเราหาได้เราก็ได้เป็นของเราไปซื้อเสื้อชั้นในบ้างไปเที่ยวแหลมทองกับเพื่อนบ้างก็ได้เงินจากตรงตากหมึกผ่าหมึกนะคะแล้วผ่าหมึกตากหมึกเนี่ย มันไม่ใช่งานเบาๆนะคะ1คุณต้องอดนอน2คุณต้องรู้จักวิธีป้องกันมือของคุณไม่งั้นฟอร์มาลีนมันกัดนะคะมือนี่เป็นแผลไปหมด และเราเนี่ยทำอาชีพตากหมึกเนี่ยไม่มีวันพักผ่อนนะคนที่เขาเป็นเจ้าของโรงผ่าโรงตากเนี่ย บางครั้งเนี่ยลูกน้องว่าเลยนะ ไปเอาเรือมาจอดเอาไว้ที่ร้านเอามาจอดที่นี่เลยไม่ต้องไปใส่ตะกร้าแล้วลูกน้องประชดนะคะ เพราะเขาเหมาหมดทั้งลำเรือน่ะคนที่เราทำไปผ่าหมึกตากเขาเหมามาทั้งลำเรือ ตากกันทั้งวัน ผ่ากันทั้งวันนะคะ บางคนเนี่ยนะมันจะมีท่อใส่ขี้หมึกเนี่ยมันจะมีท่อใส่ขี้หมึกเราผ่าหมึกตากหมึกมันต้องมีขี้หมึกใช่ไหม หนอนมันก็ไต่ขึ้นมาตรงท่อขี้หมึกเนี่ย เพื่อนเราเนี่ยนอนนะไม่เอาอะไรเลยเชื่อไหมเพราะว่ามันเมื่อยมันเหนื่อยมันล้า กาแฟนี่ก็เอาไม่อยู่ บางครั้งเนี่ยนะก็พากันเอายาม้านะเมื่อก่อนมียาม้านะยังหยอดใส่ลงไปในน้ำเพราะว่ามันเอาไม่อยู่ทำกันทั้งวันทั้งคืนก็คิดดูคนนะมันตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งไอ้ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งอะ ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งบางทีตื่นเที่ยงคืนทำไปจนถึง3 ทุ่มวนๆไปอย่างนั้นมันจะไม่เหนื่อยไม่ล้าได้ไงไม่มีเวลาใช้ตังค์ด้วยซ้ำ บางครั้งเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยร้องไห้นะ เฮ้ย เขาตักบาตรเทโวอยากไปอ่ะ เจ้าของโรงหมึกบอกว่าตักบาตรเทโวก็ไม่หยุดอะไรก็ไม่หยุดวันไหนก็ไม่หยุด ร้องไห้แต่ไปไม่ได้นะคะเพราะว่าหมึกมันคาตรงนั้นอยู่อะเราต้องผ่าเราต้องทำเพราะว่าหมึกมันดองน้ำแข็งมาถ้าเราปล่อยมันนานไว้มันก็หมึกเนี่ยมันจะเสียเพราะหมึกมันจะแดงเพราะหมึกมันแดงปุ๊บเนี่ยเขาขายไม่ได้ราคามันก็แย่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราผ่าหมึกตากหมึกเนี่ยหมึกมันดองน้ำแข็งมาเนี่ยเราจะต้องรีบทำให้ไวที่สุดเพราะถ้ามาอย่างนั้นหมึกเขาจะไม่ได้ราคาหมึกมันจะเน่านะคะเราก็ต้องตื่นขึ้นมาทำตั้งแต่ เที่ยงคืน เราก็ทำนะคะช่วยพ่อเราก็ทำช่วยแม่เราก็ทำบางทีเราก็สลับไปสลับมาแต่ไปตรงไหนเราก็ได้ตังค์หมดนะคะ อย่างผ่าหมึกตากหมึกเนี่ยเราก็ได้เงินเป็นของตัวเองแล้วแม่เราก็เหมือนกันนะแม่เราเนี่ยผ่าหมึกไวไม่แพ้ใครนะในถ้าเกิดจะนั่งผ่านั่งตากเนี่ยแม่เราเนี่ยเขาเป็นคนที่มือไวผ่าไว บ้านเราก็ทำงานกันเก่งกันทุกคนนะคะ แม่พ่อเราเนี่ยทำงานเก่ง แล้วพ่อเราเนี่ยมีอุปนิสัยแบบนี้ เขาตื่นตีห้าทุกวันทุกวันนี้เขาก็ตื่นตีห้าทุกวันนะเขาตื่นตีห้าทุกวันและเขาก็ฝันว่า เขาเนี่ยมีแรงนะคะพ่อเราตอนนี้เขาแก่มากแล้วแต่เขาฝันทุกวันว่าเขามีแรงเขาจะต้องทำงานเขาจำได้อะไรเขาจำได้หมดอะไรเขาฝันแต่จริงๆแล้วเขาร่างกายมันไม่ไหวแต่ใจมันอยากทำนะคะใจมันเคยทำใจมันไม่อยากจะขอตังค์ลูก ใจอยากจะมีเงินเป็นของตัวเองให้ได้100 200ก็ยังดี นะพ่อเราเป็นคนอย่างนั้น แล้วถ้าลูก นะคะ ตื่นสายไม่ทำมาหากินไม่เรียนหนังสือไม่หางานทำ อยู่ในบ้านเราไม่ได้นะคะพ่อเราด่าทุกวันพ่อเราบ่นทุกวันพ่อเรากระแนะกระแหนทุกวัน ลูกเนี่ยจะอยู่ที่บ้านได้จะต้องหนึ่งมีงานมีการทำหรือถ้าจะอยู่บ้านต้องรู้จักทำความสะอาดบ้านต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านล้างถ้วยล้างจาน กวาดหยากไย่กวาดตะไคร่น้ำอะไรก็ว่าไปนะคะ พ่อเราก็ถือว่าถ้าลูกไม่ทำงานก็ไม่ต้องเกิดมาดีกว่า มึงเกิดมาทำไมมึงไม่ทำงานมึงเกิดมาเป็นภาระคนอื่นมึงมาเกิดเป็นภาระพ่อแม่ กูเลี้ยงมึงโตแล้วมึงต้องออกไปหางานทำมึงต้องออกไปหาเงินใช้เองบ้างไม่ใช่มึงจะมาอยู่เกาะพ่อแม่กินตลอดเวลานี่พ่อแม่เราเนี่ย น้องเราเนี่ยจะอยู่เกาะกินตลอดเวลาได้แต่มึงโดนด่าทุกวันละมึงทนไหวไหมล่ะถ้ามึงทนไม่ไหวก็เรื่องของมึงนะน้องเราเนี่ยจะมาอยู่กับพ่อกับแม่เราเนี่ยมาเกาะกินเนี่ยโดนด่าทุกวันนะบางทีมันก็ออกไปข้างนอกบ้างบางทีมันก็ไปนู่นไปนี่บ้างมันอยู่บ้านเราไม่ได้หรอกเพราะพ่อเราก็เป็นคนขยันอยู่บ้านแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยนี่โดนด่าโดนด่าทั้งวัน แล้วเวลาจะหยิบอะไรของเขามากินเนี่ยแล้วไม่ไปทำงานเลยเนี่ยพ่อเราก็ว่าแล้วนะ มึงออกไปทำงานบ้างนะพ่อแก่แล้วมึงจะมาอยู่เปิดตู้เย็นกินเปิดตู้เย็นกินอยู่อย่างนี้แล้วมึงไม่ทำงานเลยเหรอมึงโตมาทำไมมึงเกิดมาเป็นคนทำไมพ่อเราด่าเลยนะ อันนี้คือพ่อเรา อยู่ไม่ได้อยู่ว่างไม่ได้อยู่ถึงเราจะไปบ้านเราก็เหมือนกันเราไป holiday เราไปพ่อเราเขาไม่ได้สนใจนะ เขาก็ให้ตื่นไม่รู้เขาตื่นมาทำไมเราไม่ได้ว่าจะสุขสบายอยู่บ้านเราเนี่ยพ่อเราเขาเป็นคนอย่างนี้มาตลอด ถึงว่าเรามาอยู่นอร์เวย์เราสบายสบายเรามาอยู่อาศัยเอาคิดว่าเราพูดตรงๆเลยมาอาศัยผัวอยู่ มาอาศัยผัวอยู่เนี่ยทาสีทำนู่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่ ผัวเราไม่ค่อยใช้เรานะ ผัวเราไม่ค่อยใช้เราเลยเขาจะทำของเขาเองหมด แต่เราเนี่ยมันติดมาจากนิสัยพ่อ ถ้าพ่อเราเนี่ยทำอะไรเนี่ยไม่ไปช่วยเขาทำไม่ได้นะโอ้โหเรื่องใหญ่บานตะไทยสิโดนด่าถึงสิ เราติดนิสัยมาตั้งแต่เกิดผัวทำอะไรเราจะไปบอกเลยเราถึงเขาไม่ให้เราช่วยบางครั้งเนี่ยเราบอกเดี๋ยวเราช่วยทำสมมุติว่าเขาพี่ชายเขาผ่าฟืนเอาไว้อยู่ที่บ้าน เราบอกว่าไม่ต้องให้โอ๊ตทำหรอกเพราะโอ๊ตน่ะ เขาน่าจะพักผ่อนได้แล้วเพราะเขาไม่ได้ ก็คือเรามาอยู่บ้านน่ะเราใช้ฟืนเยอะโอ๊ตเขาต้องทำงานหนักใช่ไหมเมื่อก่อนเขามีกันสองคนเขาช่วยกันทำก็ไม่เป็นไรทีนี้ไอ้เราเนี่ยเราบอกว่าโอ๊ตไม่ต้องทำ เพราะว่าฉันใช้ฟืนเยอะเดี๋ยวฉันจะช่วยผัวฉันทำเองเธอก็อยู่บ้านไปเธอก็ทำงานบ้านของเธอไป เราเกรงใจเนาะที่จะให้พี่ชายแฟนเราเนี่ยมาแบกฟืน 3-4 กระสอบเพราะเราก็ไปทำนะคะเราทำมาสองคนผัวเราบอกไปชาติทำไมเธอทำงานไวจังเอ้าทำช้าได้ไงเดี๋ยวไม่ทันกินเดี๋ยวพ่อว่าเราก็ว่าอย่างนี้เนาะเราก็ทำเองนะเราก็ช่วยผัวเราทำมีงานบ้านอะไรเราก็ช่วยทำเราไม่รู้สึกว่าเราลำบากเราไม่รู้สึกว่าเราเหนื่อยเพราะเราอยู่กับพ่อเราพ่อเราดุยิ่งกว่าผัว ผัวนี่ใจดีนะผัวนี่บางทียังนวดยังนาบให้เราบ้างนวดไหล่นวดอะไรมาโอ้ยสบายบางครั้งเราบอกว่าเราเหนื่อยเขาก็บอกเออก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่บ้านไปเดี๋ยวฉันไปนู่นนะฉันไปนี่ก็ว่าไปแต่ถ้าอยู่กับพ่อเราเราไม่มีเวลาพักผ่อน เราอยู่กับพ่อนี่เราอยู่กับผัวดีกว่านะอันนี้เราก็พูดตรงๆนะถ้าไม่งั้นเราไม่ทำคลิปว่าเอ้ยเราอยากจะอยู่นอร์เวย์อันเนี้ยนอร์เวย์เราอยู่แล้วสบายอยู่แล้วได้เงินใช้อยู่แล้วได้เราใช้เงินคล่องหาเงินคล่องนะฮะ ถึงเรามาทำงานเนี่ยเราไม่พูดอะไรเยอะนะ คนเขาชอบว่าเราคนนอร์เวย์ไปชาติเธอตื่นมาทำงานตั้งแต่6 โมงเช้าเธอไม่เหนื่อยบ้างเหรอเธอทำงานจนถึง5 โมงเย็น โอ้ยเราไม่อยากจะพูดสมัยเด็กๆอ่ะก็อย่างที่เราเล่าอ่ะ ตี 1จนถึง3 ทุ่มทำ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 อยู่อย่างนั้น จนกาแฟเนี่ยมันเอาไม่อยู่เราก็ทำอยู่ตลอดตั้งแต่เราอายุ12เราเริ่มทำงานมาตลอดไม่เคยขอตังค์พ่อแม่ใช้เลยนะ เราไม่ได้ขี้คุยเราพูดจริงๆไม่เคยขอเงินพ่อแม่ใช้เงินที่เรียนปวช ปวชนี่นะก็เงินเรานั่นแหละก็อย่างที่เราบอกไปทำงานหาเงินพ่อเก็บไว้ให้เรา ไม่อยากทำงานแล้วไปเรียนหนังสือก็ไป สรุปไปเรียนหนังสือหางานทำยากมากคิดจะกลับมาบอกพ่อหนูว่าหนูมาขายน้ำอย่างเดิมดีกว่า ไปเป็นลูกจ้างเขามันก็ได้เงินนิดเดียวสู้เรามาทำอะไรเองดีกว่าไหมพ่อบอกไม่ทันแหละพ่อแก่แล้ว ทีนี้เราก็ลืมเล่าเนอะขายน้ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ยงคงกระพันแต่ก่อนนะพ่อเราเขาขายน้ำใช่ไหม และประกอบกับตอนนั้นเนี่ยมันมีการเลี้ยงตะภาพเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการขายตะภาพน้ำพ่อเราเนี่ยขายตะภาพน้ำได้เงินเป็นล้านล้านบาทเลยนะแล้วพ่อเราเขาเลยเก็บไว้พ่อเราคิดว่าเอ๊ะ มีคนเขาประกาศขายคิวรถสองแถวเพระยองพ่อเรานึกยังไงก็ไม่รู้บอกเฮ้ยซื้อไว้ดีกว่า ซื้อไว้แล้วมาก่อนพ่อเราเขาขับรถน้ำอยู่เขาก็เลยจ้างซื้อคิวมาเนี่ย แล้วก็เลยจ้างให้คนมาขับนะคะ ให้คนมาขับ แล้วพ่อเราเขาก็ให้เงินเดือนนะคะ คนขับคนนั้น ทีนี้ น้ำประปามันเข้า ลูกค้าพ่อเราก็น้อยลง รถน้ำก็มีกันเป็นโอ้ยแต่ตำบลเพมีรถน้ำเยอะมากนะคะ พ่อเราก็มีรายได้ลดน้อยลงเนาะจนกระทั่งไม่มีลูกค้าเลยพ่อบอกเดชบุญนะที่ซื้อคิวรถสองแถวเพระยองเอาไว้ พ่อเราก็เลยได้ขับรถสองแถวเพระยองเนี่ยจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้นะคะพ่อเราถึงได้สอนเราว่า อะไรเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนนะลูกนะ เราทำงานเราเก็บเงินไว้เป็นของตัวเองมันดีที่สุดเวลาเรามีแรงเราทำไปเลยลูกแล้วไอ้พอเวลาที่เราดวงตกขึ้นมาเนี่ยเงินเราเก็บไว้เรายังได้มีเอามาใช้แต่ถ้ามึงหากินขี้เกียจไปวันๆมึงขี้เกียจตื่นมึงขี้เกียจทำงานมึงขี้เกียจเรียนหนังสือมึงขี้เกียจเรียนรู้มึงขี้เกียจไปหมดเนี่ย สักวันนึงมึงเอาตัวไม่รอด สักวันนึงไม่มีใครช่วยเหลือมึงพ่อเขาบอกเรานะพ่อนี่ไม่มีสมบัติอะไรให้มึงหรอกเพราะพ่อจน การที่มึงจะเป็นคนที่เอาตัวรอดเนี่ยมึงต้องทำงานต้องเรียนหนังสือต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียน ต้องหัดขยันเก็บอบออมถึงจะมีเงิน แล้วพ่อเราเขาพูดบอกเราสอนเราตั้งแต่เด็กนะ เองจะพึ่งใครไม่ได้เลย นอกจากตัวเอง แล้วเองจะไปพึ่งใครก็แล้วแต่เองจะเป็นเหมือนหมาตัวหนึ่งแต่เขาน่ะมาพึ่งเราได้ แต่เราจะไปพึ่งคนอื่นน่ะ เองอย่าหวังว่าเองจะไปพึ่งใคร เพราะฉะนั้นมีมือมีตีนแข็งแรงทำงานหาเงินไป ไม่ต้องไปหวังโชค ไม่ต้องไปหวังลาภไม่ต้องไปหวังน้ำบ่อหน้า ไม่ต้องไปหวังว่าใครเขาจะรักมึง ไม่มีใครรักมึงเท่ากับเรา มึงรักตัวเอง เวลาที่เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยต้องคิดเสมอว่าเราต้องรักตัวเอง อย่าไปคิดถึงคนอื่นมากตัวเอง พ่อเราสอนตั้งแต่เด็กๆเด็กๆเราเบื่อพ่อเรามาก เราบอกว่าโอ๊ยพ่อ พ่อจะบ่นหนูทำไม พ่อจะพูดทำไมเรื่องซ้ำๆแล้วเรารำคาญ แล้ววันหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องพ่อเราพูดนะ แล้วถ้าเองไม่มีพ่อสักวันหนึ่งแล้วเองจะรู้สึก ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่พ่อเราเสียนะคะ วันนั้นเนี่ยเรานึกถึงพ่อตลอดก็คือเราย้ายมาอยู่นอร์เวย์โอ้โหไอ้คำพูดพวกนั้นมันขึ้นมาอยู่ในหัวสมองเรา มันขึ้นมาเราจำได้หมดนะ ที่พ่อเราบอกมึงจำไว้นะ ไม่มีใครรักมึงเท่ากับเรา มึงรักตัวเอง มีอะไรเกิดขึ้นให้เรารู้จักรักตัวเอง ให้เรารู้จักทำงาน ให้เรารู้จักประหยัด ให้เรารู้จักอดออม ให้เรารู้จักมีอะไรเป็นของตัวเอง มีเงินเป็นของตัวเอง เก็บไว้เป็นของตัวเองนะลูก ขยันทำงาน อย่าไปหวังพึ่งผัว อย่าไปหวังพึ่งพี่ อย่าไปหวังพึ่งน้อง อย่าไปหวังพึ่งคนอื่น มึงพึ่งไม่ได้ โอ้โหยเรามีความรู้สึกว่า ไอ้ที่พ่อบอกเรานะ ไอ้ที่พ่อสอนเรานะ ไอ้ที่เขาบ่นทุกวันแล้วเรารำคาญทุกวันนะ มันคือเรื่องจริง ถ้าไม่มีพ่อบอกเราไม่มีสอนเรา ไม่มีพ่อคอยสอนเรานะ เราคงปัญญาอ่อน คงไม่รู้เรื่อง คงไม่รู้จักความลำบาก เราอยู่ที่เมืองไทยเราได้เรียนรู้ถึงความลำบากมันเป็นยังไง เพราะพ่อเราเนี่ยเขาให้เราได้เรียนรู้ว่ามันเป็นยังไง เรามาอยู่นอร์เวย์นะโอ้ยเราสบาย ไปทำงานที่ประเทศนอร์เวย์เราจะดุ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะว่า คนที่ทำงานที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย มันมีข้อดีและข้อเสียนะ เราทำงานอยู่ที่นอร์เวย์เนี่ย เรามีความคิดเห็นอะไร เราจะพูดว่าเจ้าของร้านเราก็พูดได้ ถ้าเราว่าในสิ่งที่มันถูกต้องและคู่ควร สมมุติว่าในสิ่งนั้นมันเป็นที่คู่สิ่งที่มีประโยชน์กับร้าน เราก็พูดว่าเขาได้ แล้วก็บอกเขาได้ทำงานอยู่นอร์เวย์เราก็ได้เงิน holiday เราก็มีเงินเกษียณ สุดท้ายนะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ เราแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเออชีวิตเราเป็นยังไง และเรารู้สึกยังไงตามความจริงที่เราเป็นนะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ และเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ